วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องหลังจากที่เราซื้อต้นไม้กันนะครับ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าซื้ออะไรมาบ้าง แท้แดโอ้โหมาเป็นกระถางอันนี้ขนาดไซส์3 นิ้วนะครับเป็นใบ เจ้านี้ดีนะครับก็ส่งมาทั้งกระถางเลย เป็นใบของกวักมรกตดำนะครับผมแล้วก็น่าจะติดเชื้อด่างมาหน่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ด้านหลังนะครับเป็นกวักดำในกอด่างนะครับที่เขาว่าไว้นี่นะครับรอยด่างอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปชำน้ำโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ